โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการบูรณาการทักษะและสาระการเรียนรู้แนวใหม่ด้านภาษาอังกฤษเพื่อวางรากฐานสำหรับเด็กปฐมวัยตามแนวการสอนของประเทศอังกฤษและฟินแลนด์ สมัครอบรมโครงการนี้ได้อะไรบ้าง 1. เอกสารความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ 2. เอกสารความสำคัญการเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัย 3. เอกสารแนวคิดและวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการของประเทศอังกฤษและประเทศฟินแลนด์ 4. ตัวอย่างแผนการสอนบูรณาการปฐมวัยแทรกกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมพร้อมใบงานใบความรู้ สื่อการสอนแบบบันทึกหลังการสอน และการยื่นขอข้อเสนอแนะผู้บริหารจำนวน 4 แผน อยู่ที่ไหนก็อบรมได้ อบรมง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ training-mtr4289.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @mtr4263 แล้วเจอกันนะครับ บริษัท มีเดียแอนด์เทรนนิ่ง จำกัด